นิตยสารไทม์บอกว่าคำว่า selfie คือ1ใน 10 คำที่ฮิตที่สุดในปี 2012 ขณะที่การสำรวจในปี 2013 นี้ ผู้หญิงชาวออสเตรเลียถ่ายภาพ selfie กันมากถึง 2 ใน 3 ของผู้หญิงอายุ 18-35 ปีค่ะ และในปีนี้ selfie น่าจะใช้กันเป็นการทั่วไปจนได้รับการบรรจุใน Dictionary Oxford เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Sueching จิตสุภาฉินใน Tech Fix ข่าว technology เสิร์ฟกันร้อนๆ ทุกสุดสัปดาห์ทาง voicetv.co.th ค่ะ Sueching สังเกตนะคะว่าช่วงนี้วงการโทรศัพท์สมาร์ทโฟน พากันพัฒนากล้องถ่ายรูปจนแทบจะแยกไม่ออกแล้วนะคะ ว่านี่คือกล้องดิจิตอลชั้นเยี่ยม หรือว่าเป็นสมาร์ทโฟนสุดเจ๋งกันแน่ แต่ว่ากล้องสมาร์ทโฟนเหล่านี้จะไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะ ถ้าสามารถถ่ายภาพทุกอย่างรอบตัวได้สวยนิ้ง แต่ว่าถ่ายภาพ selfie หรือภาพถ่ายตัวเองไม่ได้ดั่งใจสักภาพ เพราะฉะนั้นจึงมีนักพัฒนาได้ออกแอปอุปกรณ์ต่างๆ ออกมาช่วยเหลือมากมาย ขอยกตัวอย่างดังต่อไปนี้ค่ะ1แอปพลิเคชัน camme อันนี้ Sueching เคยเสนอในข่าว technology บนเว็บไซต์ Voice TV ไปแล้วนะคะ ขอสรุปให้อีกหนก็คือแอปที่ใช้การเคลื่อนไหวของมือในการควบคุมการทำงานของกล้อง สามารถนำ iPhone หรือ iPad ไปตั้งไว้ แล้วกะระยะ mark จุดด้วยกล้องหน้าให้ดี จากนั้นก็สั่งให้แอปถ่ายภาพให้นับ 1 2 3 โพสเต็มที่เลยค่ะ 2. อุปกรณ์รีโมทกล้อง Muku shuttr ที่รับส่งสัญญาณผ่านบลูทูธเพื่อควบคุมการทำงานของกล้องไม่ว่าจะเป็นกล้องบนอุปกรณ์ iOS หรือ Android โดยไม่ต้องมีแอปให้เสียเวลาค่ะ ซึ่งเป็น product บนเว็บไซต์ระดมทุน Kickstarter ที่ขายไอเดียว่าเป็นรีโมทกล้อง smart device ที่เล็ก บางเฉียบที่สุดเท่าที่เคยมีมา ล่าสุดระดมทุนผ่านหลัก 40,000 ดอลลาร์สหรัฐไปแล้วค่ะ technology นี้น่าจะช่วยให้ selfie ของตัวเอง หรือการถ่ายภาพในช่วงเวลาประทับใจกับคนพิเศษง่าย และน่าจดจำมากขึ้น ไม่เป็นภาพขาดขาดเกินเกินเพราะยืดมือสุดเหยียด หรืออยู่แค่ในฉากคลาสสิกอย่างหน้ากระจกเงาอีกต่อไป Sueching คิดว่าไอเดียรีโมทกล้องสมาร์ทโฟนจากบริษัทสัญชาติฮ่องกงรายนี้ ก็จะเอื้อให้ค่าย technology ต่างๆ พากันพัฒนากล้องให้ล้ำหน้าได้มากกว่านี้นะคะ ที่สำคัญแน่นอนว่า selfie ของเราก็จะดูดีขึ้นแน่นอนค่ะ Selfies เป็นคำที่ย่อมาจาก Self Portrait นั่นเอง ในวิกิพีเดียบอกว่าเริ่มมีการใช้คำนี้มาตั้งแต่ประมาณปี 2005 โดยศิลปินถ่ายภาพที่ชื่อจิมคราวส์ที่บัญญัติไว้ใน guidebook ไอเดียถ่ายภาพว่าภาพ selfie shot หมายถึงการใช้กล้องเล็งและถ่ายภาพตัวเองด้วยตัวเองคนเดียวนั่นเอง และการพัฒนาของกล้องสมาร์ทโฟนซึ่งถ่ายได้สะดวกขึ้น แถมแชร์ลงโซเชียลเน็ตเวิร์กได้เพียงแค่ไม่กี่คลิก ก็ทำให้ selfie ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เสน่ห์ของ selfie นอกจากจะมุมสวยในสายตาเราแต่แปลกในสายตาคนอื่นแล้ว อีกอย่างก็คือมันมักจะมาพร้อมกับเซอร์ไพรส์รอบทิศทาง เพราะว่าเราไม่ได้สนใจอย่างอื่นนอกจากภาพของตัวเองเท่านั้น คุณผู้ชมเคยพบกับประสบการณ์สุดเซอร์ไพรส์ในการถ่ายภาพ selfie ยังไงบ้าง อย่าลืมมาร่วมแชร์ความเห็นด้วยการทิ้งคอมเมนต์กันไว้ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับวันนี้ Sueching ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ใน Tech Fix คราวหน้า สวัสดีค่ะ